ใครคิดจะเลี้ยงนกแก้วโม่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกป้อนไม่ว่าจะเป็น นกใหญ่นะครับ ที่เราซื้อเข้ามานะครับ เราจะต้องมีใบกำกับการจำหน่ายจากคนขายนะครับ เลี้ยงยังไงให้ถูกกฎหมายนะครับ ก็คือ สวัสดีครับเป็นนกแก้วโม่ง by Weeradet นะครับตรงนี้ก็มี เป็นฤดูกาลของลูกป้อนนะครับ เป็นพวกแก้วโม่งแขกเต้าอะไรเงี้ยครับ ก็ผมก็เลยทำจัดทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับ ผมคิดว่าคลิปนี้เนี่ยจะมีประโยชน์มากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนๆสมาชิกได้ชมคลิปนี้เสร็จแล้วเนี่ยรบกวนช่วยแชร์ออกไปเยอะๆนะครับ เพราะว่า มันจะมีประโยชน์กับคนที่กำลังคิดจะเลี้ยงนกนะครับ โดยเฉพาะนกแก้วโม่งนะครับ วันนี้เป็นเป็นเรื่องของนกแก้วโม่งนะครับ เนี่ยครับ ลูกนกแก้วโม่งนะครับ ก็จะเริ่มออกมาครับ ตั้งแต่ไซส์นี้ ไซส์ใหญ่ขึ้น หรือว่าเล็กกว่านี้หน่อยนึงอะไรเงี้ยครับ ก็เวลาเราเดินไปตามสถานที่ต่างๆ ที่เขาขายสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็จะเห็นลูกนกแก้วโม่งออกมานะครับ บางคนส่วนมากเรา ที่เห็นกันก็ จะเจอไซส์นี้กันเยอะนะครับ เนี่ยครับ ไซส์นี้กันเยอะนะครับ เราจะเห็นความน่ารักของมัน แล้วก็ มือใหม่ทั้งหลาย หรือว่าคนที่ยังไม่รู้ยังไม่ทราบว่า นกแก้วโม่งนะครับ เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองนะครับ ใครที่คิดจะเลี้ยงจะต้องได้รับอนุญาตจากกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับ ถ้าใคร ถ้าใครเลี้ยงแล้วนะครับ ไม่มีใบอนุญาตนะครับ ให้ครอบครองหรือให้เพาะพันธุ์เนี่ยจะผิดกฎหมายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคลิปนี้จึงมาย้ำอีกทีหนึ่งนะครับว่า ใครคิดจะเลี้ยงนกแก้วโม่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกป้อนไม่ว่าจะเป็น นกใหญ่นะครับ ที่เราซื้อเข้ามานะครับ เราจะต้องมีใบกำกับการจำหน่ายจากคนขายนะครับ เลี้ยงยังไงให้ถูกกฎหมายนะครับ ก็คือถ้าเราไปซื้อนกเนี่ย ถามเขาเลยว่ามีใบนี้ไหมนะครับ เนี่ยครับ ใบกำกับการจำหน่ายนะครับ นี่คือใบกำกับการจำหน่ายนะครับ จากฟาร์มที่เขาได้รับอนุญาตให้เพาะพันธุ์และค้าได้นะครับ จากกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช เขาจะมีทุกฟาร์มที่เขามีใบอนุญาตนี้ หมายความว่าคุณสามารถซื้อนกได้โดยถูกต้องตามกฎหมายเลยนะครับ นอกนั้นถ้าคุณไปซื้อมาแม้จะเป็นนกที่เขาเพาะมาไม่ใช่นกที่จับมาจากป่าก็ตามนะครับ นกที่เขาเพาะ เพาะเลี้ยงกัน แล้วก็เอามาขายให้เราว่าเป็นลูกเพาะนะ อันนี้เป็นนกเกิดที่บ้านอย่างเงี้ย ถ้าเขาไม่มีใบนี้ให้เรา นั่นหมายความว่าเราซื้อนกมาแล้วผิดกฎหมายแน่นอนนะครับ แล้วไม่ต้องคิดว่าเราจะไปหาวิธีแก้ยังไงให้มันถูกกฎหมายได้นะครับคำตอบก็คือไม่มีวิธีแก้นะครับ เราต้องเริ่มต้นตั้งแต่กระดุมเม็ดแรกนะครับติดกระดุมเม็ดแรกผิดก็คือผิดตลอด ผิดตลอดเลยนะครับแต่ถ้าเราติดถูกมันก็จะถูกไปตลอดนะครับเพราะฉะนั้นเริ่มต้นนะครับ ถ้าเราอยากจะเลี้ยงนกแก้วโม่งให้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับถามคนขายเลยเวลาเราจะไปซื้อนกมีใบกำกับการจำหน่ายไหม นะครับถ้าเขามีเนี่ยขอดูตัวอย่างเลยนะครับมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับเนี่ยครับอันนี้คือมันจะมีจริงๆแล้วแผ่นเต็มมันจะเป็นแบบนี้ นะครับเป็นสาม สามมันจะแบ่งเป็นสามส่วนนะครับหนึ่ง สอง สาม หนึ่งนี่เก็บไว้ที่ฟาร์มสองนี่ส่งให้เจ้าที่สามส่วนที่สามนี่ก็คือ คนที่ซื้อจะได้รับไปนะครับเพื่อเอาไปขึ้นไปขอขึ้นทะเบียนครอบครองกับกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับถ้าเป็นต่างจังหวัดก็จะเป็นสบอนะครับในเขตต่างๆในสบอหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะไล่ไปเราสามารถเช็คได้ใน Google นะครับ วันนี้ก็มีคลิปสั้นๆนะครับมาเน้นย้ำให้กับเพื่อนๆสมาชิกนะครับ มีประโยชน์มากนะครับกับเพื่อนๆสมาชิกแล้วก็ คนที่คิดจะเลี้ยงนกแก้วโม่งนะครับว่าเลี้ยงอย่างไรให้ถูกกฎหมายนะครับต้องมีใบกำกับการจำหน่ายเท่านั้นนะครับเวลาซื้อนกนะครับถ้าไม่มีนั่นหมายความว่าคุณเริ่มต้นด้วยความผิดละนะครับนั่นหมายความว่าผิดแน่นอนนะครับไม่มีวิธีแก้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะซื้อนกถ้าคิดจะเลี้ยงนกแก้วโม่ง ขอให้ เลี้ยงให้ถูกต้องตามกฎหมายแล้วเราจะสบายใจนะครับสามารถต่อยอดได้เอาไปหลังจากที่เราไปขอครอบครองแล้วถ้าสมมุติเราซื้อเป็นคู่ได้นกพอนกโตเราไปขอเพาะพันธุ์พอเพาะพันธุ์เสร็จพอลูกนกได้มาแล้วปุ๊บเราขอค้าได้เลยนะครับค้าขายได้ถูกต้องตามกฎหมายเขาอนุญาตให้ทำนะครับแต่เราต้องเริ่มต้นให้ถูกก่อนนะครับ ซื้อลูกนกต้องมีใบกำกับการจำหน่ายนะครับถ้าไม่มีแสดงว่าผิดนะครับ ครับผมคลิปนี้ก็ถ้ามีประโยชน์นะครับถ้าคิดว่ามีประโยชน์ช่วยกันแชร์ออกไปเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับวันนี้นะครับที่รับชมและติดตามนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ